ใครได้ดูไทยพบกับบราซิลบ้างคะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นแมตช์ที่มันมากเข้าไปอยู่ในหัวใจคนไทยเลย แอดก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะตอนนั้นแอดดูสดแล้วก็พากย์สดก็อาจจะงงๆเหมือนเดิมนะ และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าไทยจะได้เข้ารอบ แปด ทีมในครั้งหน้าประวัติศาสตร์ เปิดหน้าประวัติศาสตร์ใหม่หรือเปล่า มาค่ะเซตแรกนะคะ ไม่ผิดคาดเลยค่ะ บราซิลส่งตัวหลักลงหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนที่น่ากลัวอย่างคาโรนะคะ ที่บล็อกอันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้เลย มือเซตส่งมาคริสมาค่ะ ส่งจูเลียที่หน้าฝรั่งฝรั่งหน่อยนะคะ ส่งกาบี้คือมาหาโหด และไคซี่ที่เพิ่งมาแบบปีนี้แล้วก็คือโหดมาก ส่วนทีมไทยนะคะ ไม่พลาดค่ะ พรพรรณ เกิดปราชญ์จรัสพร หัตถยาบำรุงสุข พิมพิชยา อัชราพร ชัชชุอร และก็ปิยนุช แป้นน้อยค่ะ อันนี้คือแอดจะพูดที่เห็นเลยนะว่าไทยเป็นยังไงและบราซิลเป็นยังไงนะคะ เปิดเซตแรกมาเลยค่ะ ลูกแรกชัชชุอรเสิร์ฟออกค่ะ โอ้ my god น่ารักโชว์เขาไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ คาโรก็ชนกับจูเลียค่ะ เจ็บจนต้องลงไปพักอะคือเจ็บไหล่ตอนนั้นรู้สึกแบบแบบเฮ้ยคาโรเจ็บหรอพักยาวเลยก็ได้ คือพักอยู่ข้างสนามไว้ก่อนให้ดีขึ้นก็ได้ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มบราซิลนะคะ ด้วยผู้เล่นเขาค่อนข้างที่จะคือมาตรฐานนะของบราซิล ไม่ได้ถึกมาก แต่รู้สึกว่าแข็งแรงมาก ทุกคนเข้าใจคำนี้ไหมในเซตแรกนี้ไทยฟอร์มมาดีนะคะ คือมาเร็วจ่ายบอลได้เร็วมากคือดีมากชอบมาก แต่มันก็เพิ่งต้นเซตใช่ไหมดูต่อไป แต่ไม่ว่าบอลเราอ่ะจะตีเข้าสูตรเข้าอะไรของเราแค่ไหนนะ บล็อกของบราซิลอย่างเช่นจูเลียอย่างเงี้ยก็สูงมากทำให้เราอ่ะตีติดบล็อกเลย และเมื่อบอลไปเข้าอย่างจูเลียของเขาอะนะคะ ด้วยเขาสูงด้วยทำให้เขาอะตบและเลือกทิศทางได้ แต่จูเลียเบอร์สิบเจ็ดอ่ะก็ตีออกบ่อยนะของบราซิลอ่ะทุกคนเห็นไหมและเราก็ตีติดบล็อกเขาเริ่มบ่อยขึ้นค่ะ คือเขาจับทางได้ ด้วยตัวบล็อกอย่างเงี้ยคือเขาบล็อกมาคืออันดับหนึ่งของทัวร์นาเมนต์นี้แล้วก็แบบบล็อกเขาแน่นแล้วก็สูงด้วยอย่างเช่นจูเลียแล้วก็คาโร เมื่อ time out นะคะโค้ชก็พูดทันทีว่าเราต้องเชื่อมั่นในกลยุทธ์ของเราคือปลุกลูกทีมทีมไทยเป็นอย่างมากเลย แล้ววันนี้นะคะ เตยหัตถยาบอลเร็วตบฝังอยู่นะทุกคนคือเตยตบฝังที่สำคัญหลังจากที่โค้ช time out และได้พูดว่าให้เล่นลูกสามเมตรบ้าง หลังจากลงมาปุ๊บลูกสามเมตรติดต่อกันทันทีสองลูก แล้วได้แต้มทุกลูก ใครว่าคาโรบล็อกเราไล่อย่างเดียว เราก็บล็อกคาโรได้ค่ะ ตอนนั้นทุกคนดีใจมาก แต่เอาค่ะอย่างว่าเขาแข็งแรงกว่าเขาเลือกบอลได้เฉียบคมกว่านะคะ เซตแรกเราก็พ่ายให้เขาไปด้วยคะแนน สิบแปดต่อ ยี่สิบห้า ค่ะ มาต่อเซตที่สองค่ะ เอาตรงนะคะ วันนี้เห็นว่าบล็อกของบราซิลแน่นจริง และที่สำคัญเกมรับของเขาก็เหนียวมาก พอมาในเซตที่สองนี้นะคะ เห็นบอลสูตรแทรกตัวเข้ามาของไทยเยอะขึ้น และลูกบอลสูตรนี้ส่วนใหญ่จะเห็นอัชราพรคงยศขึ้น และทำแต้มได้ทุกลูก แต่ถ้าไทยรับบอลแรกไม่ดีนะคะ แล้วถึงขั้นต้องฟรีบอลไปให้บราซิลเมื่อไหร่ คือเขาอะบุกทันทีและเป็นแต้มเขาทันที บราซิลต้องบอกว่าผู้เล่นนี่เคลื่อนไหวตลอดเลยนะคะ เลยรับลูกแทบจะได้หมด เซตนี้มันลุ้นมากทุกคน มันมาคะแนนเท่ากันท้ายเซต ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบสาม ตอนนั้นคือทุบโต๊ะทุบขาและหัวใจจะวาย ไปต่อไทยเสิร์ฟดีและทำคะแนนนำเป็น ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสาม ค่ะทุกคน คือแบบ set point แล้วพอด้วยคะแนนมาแบบนี้เข้าใจถึงความกดดันของนักกีฬาเลยค่ะ หลังจากนั้นไทยก็รับลูกของไคซี่ไม่ได้ และด้วยความที่เขาเหนียวกว่า เราก็เคยเราก็เลยพ่ายเซตให้เขาไปด้วยคะแนน ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ค่ะทุกคน คือแบบโอ้โหไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อเซตสามก็คือเซตนี้ถ้าบราซิลชนะก็คือชนะเลย อย่างที่บอกค่ะมือเซตเราอะส่งไปให้มือตบมือตีเท่าไหร่ ก็ตีไม่ตายจริงๆค่ะ เพราะว่าติดบล็อกเขาเลย วันนี้เห็นคนที่บล็อกได้นะคะ ก็มีบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอรบล็อกได้เยอะอยู่นะ และได้เห็นพรพรรณ เกิดปราชญ์เล่นจังหวะสองแล้วค่ะ คือบอลมันมาไว และจังหวะสองของเราก็ไวมากจนเขาจับไม่ได้ และมันมีลูกหนึ่งเราสามเมตรไปเขาสามเมตรกลับไม่โกง พอมาเซตสามก็ยังเห็นไทยเสิร์ฟเสียเยอะเช่นกันค่ะ oh my god ลูกเสิร์ฟเซตสามนี้ก็ยังเห็นอัชราพรเล่นบอลสูตรแทรกตัวอย่างสวยงามเสมอจริงๆค่ะ พอมาเซตนี้เหมือนแรงบราซิลก็ตกลงค่ะ มันมีช่วงหนึ่งไทยคะแนนนำ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบเก้า และนำตลอดคือ ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสอง และสุดท้ายไทยได้เซตที่สามมาค่ะ ด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม oh my god ฉันกรี๊ดเลย หลายคนก็คงกรี๊ดแน่นอนสุดยอดอ่ะคะแนนก็จะเป็นเราได้หนึ่งเซตเขาได้สองเซตค่ะ ไปต่อเซตที่สี่ เซตที่สี่ไทยก็เสิร์ฟเสียให้เห็นเช่นเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือมากขึ้น คะแนนมันเริ่มไล่เลี่ยขึ้นมาค่ะ ตีตื้นขึ้นมาจนไทยนำคะแนนขึ้นเป็น สิบสอง ต่อ สิบ เซตที่สี่นี้ก็รู้สึกว่านักกีฬาค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วค่ะ แต่คนดูอย่างพวกเราเหนื่อยกว่า เซตนี้บอลสูตรแทรกตัวเข้ามาก็บราซิลก็ไม่เคยรับได้จริงๆค่ะ คือลูกเนี้ยเลิศไทยนำบราซิลตลอดเลยนะคะ สิบเจ็ดต่อ สิบห้า สิบแปด ต่อ สิบห้า คือที่จริงเซตเนี้ยคือไทยก็นำนะทุกคนคือแต่สุดท้ายบราซิลอ่ะก็ไหลคือไหลขึ้นมาคือเป็น ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบแปด บราซิลขึ้นมาเป็น สิบแปด บราซิลไล่เข้ามาอีกเป็น ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบ และด้วยความกดดันในเซตนี้จริงๆเข้าใจนักกีฬาเลย บราซิลก็ไหลไปถึง ยี่สิบสี่ และไทย ยี่สิบสาม ค่ะทุกคนคือแบบ oh my god และสุดท้ายบราซิลก็ชนะเราด้วยคะแนน ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็คือ สาม ต่อ หนึ่ง เซตนะคะ ไทยเก่งมากเก่งมากๆ และคือสนุกมากมันมาก คือที่ได้เซตจากบราซิลมาหนึ่งเซตนะคะ ไม่ได้บอกว่าบราซิลอ่อนให้เราเลยนะถ้าทำไมถึงไม่บอกว่าบราซิลอ่อนดูที่หน้าตาโค้ชของบราซิลค่ะ เขาไม่ได้อ่อนให้เราเลยแม้แต่นิดเดียว และยิ่งไปกว่านั้นคะแนนไทยที่ทำที่ทำกับบราซิลเนี่ย คือคะแนนไม่ห่างเลยทุกคนคือเป็นคะแนนที่แบบ แต้มต่อแต้ม อันเนี้ย peak นะทุกคนคะแนนเป็นแบบเนี้ยหลายๆคนอ่ะมองว่าไทยจะไม่ชนะเลยคือแพ้ขาดลอยบราซิลแน่ๆ แต่พวกเขาทำให้เห็นแล้วค่ะ ว่าพวกเขาทำได้แม้จะไม่ชนะ แต่เอาใจคนดูทั้งในและนอกสนามมาก ไทยเล่นได้ขนาดนี้มาถึงตรงนี้นะจุดจุดนี้ได้ถือว่าดีมาก และเชื่อว่าจะดีต่อไปอีกมาก ๆ เลยค่ะทุกคน ขนาดคาโรนะคะ ยังบอกว่าไทยเป็นทีมที่เล่นได้ดีและเร็วมาก คือไทยเล่นบอลสูตรต่างๆ ได้ดีมาก เห็นว่าเขายังชมเราแบบสุดยอดอะตอนนี้นะคะ อันดับโลกของไทยขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสาม มีคะแนน สองร้อยเก้า คะแนนค่ะ และตอนนี้อันดับ ranking ของทัวร์นาเมนต์ VNL ที่จะรู้ว่าไทยจะเข้ารอบ แปด ทีมหรือเปล่า ไทยยังอยู่อันดับ แปด หลังคะแนน สิบห้า point ค่ะ โดมินิกันอยู่อันดับ เก้า นะคะ ด้วยคะแนน สิบสี่ คะแนน แต่แข่งเสร็จสิ้นไปแล้วไม่มีผลในที่การจะขึ้นมาอันดับ แปด คนที่มีผลที่เป็นตัวแปรที่สุดคือแคนาดาอันดับ สิบ ค่ะ คือแคนาดาแข่งต้องแข่งกับเยอรมัน และแคนาดาต้องเจอกับเนเธอร์แลนด์ค่ะ และไทยต้องเจอกับอิตาลีเป็นทีมสุดท้าย ซึ่งถ้าไทยชนะอิตาลีได้ก็คือเข้าเลย หรือได้เซตจากอิตาลีมาก็ได้นะคะ และแคนาดาก็ชนะเยอรมันได้หรือชนะเนเธอร์แลนด์ได้ แต่เซตอะต้องแข่งกันถึง ห้า เซต เปอร์เซ็นต์ของคะแนนถึงจะบวกมากขึ้น คือมันไม่ได้ดูที่คะแนนเซตที่ได้นะทุกคนว่าจะบวก สาม บวกอะไรเงี้ย คือมันบวกเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นจุดทศนิยมเลย ถ้าดูฟอร์มแล้วไทยมีโอกาสเข้า แปด ทีมแน่นอนค่ะ เกาหลีใต้ยังได้เซตจากอิตาลีมาแล้วค่ะ ดังนั้นทุกคนต้องคอยส่งกำลังใจให้นักกีฬาชาวไทยเป็นอย่างมาก เพราะนักกีฬายังไม่หมดหวังยังไม่สิ้นหวังเลยนะคะ พวกเรานี่แหละค่ะ ต้องคอยส่งกำลังใจ เพราะกำลังใจทำให้พวกเขาฮึบสู้ขึ้นมาได้ สนาม สี่ final อยู่ไม่ไกลค่ะ หน้าประวัติศาสตร์ใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นักกีฬาในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ที่ทีมไทยจะต้องเจอในแมตช์ต่อๆไปด้วยค่ะ